ครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูตอนนี้แฟนคลับมารอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งฮะว่าจะได้ไหมไปถ่ายน้องนัดก่อนก็ได้
แม่ถ่ายไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวรอก่อนรอแป๊บหนึ่งว่าเขาจะ
นุก็มาจอดนี้เปล่าไม่รู้
ดูก่อนนะครับว่าเขาพร้อมเปล่า
ต้องดูว่าเขาพร้อมไหมให้ตาโยไปคุยก่อน ส่วนตอนนี้แฟนคลับ ถ่ายน้องแนทอยู่นะครับส่วนน้องนุ่นรอแป๊บหนึ่งผมหาทางเคลียร์ รอแป๊บหนึ่งนะแม่ ตอนนี้แฟนคลับมารอแล้วเตรียมบุกแล้วโหแฟนคลับ ถ้าพร้อมจะให้ตั้งแถวเลย ตั้งแถวเลยไหม
เดี๋ยวรถเขาจอดถอยก่อนพี่
เดี๋ยวให้รถนี้จอดก่อน
ไม่ตั้งตรงนู้นดีกว่าหน้าป้ายดีกว่าครับ หน้าป้ายดีกว่าเนาะ
หน้าป้าย
เดี๋ยวไปตั้งแถวกัน ไม่แน่ใจว่ะ
น้องก็บอกเหมือนกัน
ตรงนี้ไหม คู่นะฮะผมจะขอ set up ตั้งแถวก่อน อยู่ที่ว่าน้องจะมา ว่างมาหรือเปล่านะครับ โอ้ยคนมารอเต็มเลยอ่ะ เพียบเลยอ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนว่าได้ไหม นุอย่าเพิ่งมานะนุอย่าเพิ่งมาเอาน้องก่อนไม่งั้นคนแน่น
วันนี้น้องไม่สบายไม่ถ่าย
ก็แค่โบกทักทาย
ผมไม่ถ่าย
เดี๋ยว ให้แฟนคลับมายืน เอาแค่โบกทักทายโบกมือทักทายพอนะ โอเค
ถ่ายรูปแล้ว
เพราะน้องไม่สบายนะไม่สบายหลายคน เอาไปอยู่ตรงไหนดี
เขาเป็นมาหลายวันแล้วยังไม่ค่อยหาย
เอามาอยู่ตรงไหนดี
ตรงนี้หน้าป้ายเดี๋ยวให้เขาเดินออกนี่แล้วก็ให้โบกมือให้ฟรีแล้ว
โอเค เสียงดังหน่อยนะท่านผู้ชมเคลียร์คิวก่อนเพราะว่า
แล้วก็ให้โบกมือให้ มาแล้วครับเดี๋ยวแม่ไปรอตรงนู้นเลยเดี๋ยวให้น้องโบกมือให้แล้วก็
ก็คือน้องจะโบกแค่ประมาณสัก30-40 วิ1 นาทีอ่ะก็ถ่ายรูปวิดีโอกันถ่ายเอา
เราก็รอตอนเลิกนะแม่ตอนเลิกก็ได้นาน
แล้วตอนหน้าถ่ายทีตอนเลิกลิเก
ช่วงตื่นมามันก็ไม่ค่อยพร้อม
ผมไม่สบายกันหลายคนมันเหนื่อย
เขาทำงานทุกวันอ่ะดันดึกทุกวัน
มีงานดึกครับ ช่วงนี้ถ่ายกับพระเอกเน็ตนะฮะกำลังฮอตนะฮะพระเอกเน็ตอ่ะ
ไปดูพระเอกก่อนได้ครับตอนนี้ยังไม่ถ่ายกับพระเอก
พระเอกเน็ตเนี่ย เคลียร์ได้ก่อนเน็ตแล้วเนี่ย ได้รางวัลก่อนแล้ว ฮะกฤษดาอย่าเพิ่งมาครับตอนนี้เดี๋ยวแตกใจเย็นใจเย็นแค่รุ่งฟ้าก่อน
เลิกก็
เอารุ่งฟ้าดีกว่ารุ่งฟ้า รุ่งฟ้าใช้หนึ่ง
นะ รอ ลูกชายหมูเนี่ยนี่
แม่ยกถึงได้ติดเยอะแยะ พี่นุ่นโบกมือให้เฉยๆนะพี่นุ่นไม่สบายนะ
ใช่ใช่ใช่ บอกละตุกละเคลียร์ทางลงพร้อม ฮะ โอเค
ดู
แป๊บหนึ่งถ้าจะลงแล้วบอกนะ
ดูจะตาแฉในเครื่องโทรศัพท์ไม่แด
เดี๋ยวพักก่อนได้เห็นบนอยู่2-3 วันแล้ว
ให้เขาโบกแค่โบกมือมาตรงนี้เดี๋ยวเขาจะมาตรงนี้
เพราะว่า เห็นบนอยู่2-3 วันแล้ว ว่าป่วย
ก็ถ่ายคู่แค่แป๊บเดียวเองแค่แบบโบกมือ
เดี๋ยวรอ
ไม่รู้หน้าพร้อมปะ
เพราะว่าบนอยู่2-3 วันแล้วป่วย
เปื่อย
เตียงถ่ายรูปดีป่ะ
โอ้แฟนคลับเยอะเลยแฟนคลับมารอน้องนุ่นน้องแนทน้องนุ
พี่บอกกินข้าวยัง
ยังเลยเดี๋ยวไปกินพระเอกรุ่งฟ้า <laughs> เดี๋ยวจะไปหากินข้าว
ไอ้นุอ่ะมันนุยังไม่ลงเลย
ฮะ นุยัง นุสีดำยังเห็นยังมายัง
ยังไม่มา
คันดำ
ยังไม่มา
เขาเป็นทหารที่ อะไรสักอย่างครับแต่ว่าเป็นคนตัวใหญ่ในวังมาสร้าง
ลองนี้
ตรงนั้นเล่น26 27กำพร้า
ลองนี้แล้วก็เดินขึ้นตรงไหน เดินขึ้นไหน ขึ้นนี่
เดินบ้านกำนันกุ้ง เดี๋ยวนี้ก็เป็นกำนันไปแล้วนะ เดี๋ยวนี้ก็เป็น
คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมโอ้โหคึกคักมากเลย
โอเค
พระเอกแนทขอตัว
แม่มันจะไปห้องน้ำไปเย็นเลี้ยงถึงจะกลับมาได้รู้มาถ่ายก่อนกดตรงนี้
นี่กฤษดายังไม่มานะฮะตอนนี้มีแนทแล้วก็น้องนุ่นอยู่ในรถนะครับกำลังจะลงมานะครับ วัดนี้วัดใหญ่มากนะท่านผู้ชมวัดใหญ่มากๆ
หล่อไหมหล่อไหม ยกนิ้ว
อ้าวน้องเติ้ลน้องเติ้ล น้องเติ้ลมาน้องเติ้ลมานะครับ รอแป๊บนึงเดี๋ยวเดินมา
ไอ้นุยังไม่มา
น้องเติ้ลก็มานะฮะไม่ต้องไลฟ์สดแล้วไลฟ์ไม่ทันแล้วตอนนี้ต้องวิดีโออย่างเดียว ขึ้นไลฟ์ไม่ทันฮะ ถ้าไลฟ์ก็ไม่มีเครื่องถ่ายวิดีโออีก ตอนนี้เป็นแฟนคลับมารอถ่ายน้องนุ่นอยู่นะครับเยอะมากเลยครับโอ้โหฮอตมากอ่ะวัดแตกอีกแล้ววันนี้วัดแตก วัดแตกวัดแตก <laughs> สวัสดีครับ น้องเติ้ลน้องเติ้ลฮะ
ดูไลฟ์สดประจำเลยไม่ได้มา
ครับผมวันนี้ไลฟ์ไม่ทันขึ้นไลฟ์ไม่ทันอัดวิดีโอเอา
มาดู
มาสายมาไกล วันนี้ได้เจอตัวจริงกันเลย
นู่นแหละเดี๋ยวนู่นแหละ10 วัน รับรอง
อ๋อ
ธันวาเนี่ย10 คืน นั่นแหละเดี๋ยวหนูจองเลย10 วัน
ตาแฉะเลยทีนี้
ไหนว่ามาเดือดกระทุ่มแบนยังไงทองโค
<laughs> สวัสดีน้องเติ้ลสวัสดี เดี๋ยววันนี้ทำอะไรให้ Happy Birthday ย้อนหลัง โอ้ถ้าไปงานได้ร้องเพลงเลยอะ น็อกน็อก น็อกน็อกเลยอะน็อก กลับบ้านวันนี้ต้องมาเจออยู่แล้วไง นี่นะฮะแฟนคลับโอ้โหเยอะมากนะครับรอกัน
น้องนอนพักก่อนไม่สบาย
บ๊ายบาย
เพราะเสียงหายแล้วไม่มีเสียงเดี๋ยวนอนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยลง
งั้นก็ยืนรอเพราะว่าเดี๋ยวนุก็มา เดี๋ยวนุก็มา นะฮะนี่ก็คือบรรยากาศนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอน้องกำลัง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้าขอถ่ายรูปหน่อยนะ
อ๋อถ่ายรูปกับผมใช่ไหมฮะ เอามานี่แสงมาทางนี้แสงเยอะ เอานี่
เห็นถ่ายแต่ไลฟ์สดอยู่
ครับผม
เดี๋ยวนะ
นี่มีอะไร เอามา เอาเบาๆเบาๆยื่นไปเดี๋ยวผมกดให้เบาๆจะได้ไม่สั่นแม่ยื่นมือออกไปใช่จับโฟกัสก่อนจับไม่ได้เดี๋ยวผมกดเบาๆ นี่นิ่งๆขอบคุณครับ
ครั้งแรกในชีวิต
จริงเหรอมาดูเลย
ใช่
ลิเกฮะอ๋อ ครับผม เห็นไหมท่านผู้ชมปั๊บมาลัยมาปุ๊บเลยนะ <laughs> ได้ก่อน ได้น้องแนทบอกได้ก่อนผมอีก <laughs> มาลัยมาก่อนชาวบ้านเลยมีอีกนะนี่มีแม่ โอ้นี่ชื่อแม่อะไรจำไม่ได้แล้ว ครับ อีกคนหนึ่งก็มาอีกแล้ว มาลัยมาอีกแล้ว อ้าว
แค่หมูตัวจริงหล่อนะ
สวัสดีขอบคุณครับมาแล้วไหนจอดไหนอ่ะ น้องไปอยู่ไหนอ่ะ มาคุณแม่เป็นไงบ้างออกกล้องกันหน่อยเร็ว อันนี้วิดีโอยังไม่ได้ไลฟ์สดไลฟ์ไม่ทัน
จริงหล่อเห็นแต่ในนี้
อ๋อ
ได้ยินเสียงประจำแล้วตัวจริงตัวจริงหล่อนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ใช่ไหมยังหนุ่มอยู่เลยโอ้โห
ครับ
อ้าวแล้วคือหนุ่มอายุไปไหน
ยิ้มใหญ่ไหล
ที่ไหนได้โอ้หล่อเพี้ยวเลย
โอ้ขอบคุณครับ น้องน็อกอยู่เดี๋ยวรอแต่เจมาแล้วเดี๋ยวน้องนุกก็มา เฮ้ย เนี่ย บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมผมขอลงคลิปนี้ตรงเท่านี้ก่อนนะน้องยังไม่ลงมาถ้าลงมาปุ๊บจะรีบลงมาให้ดู
ขอถ่ายกับเฮียหมูหน่อย
เอามาครับได้ กดได้ไหม เอามามุมขวาไป เอาแสงมาตรงนี้หน่อย มาโอเค ตั้งดีๆตั้งดีๆอย่างนี้ ความลงมาเดี๋ยวผมกดให้ยื่นที่สุดมือเลยโอเค เอากดนะลองกดดิ ได้แล้วขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่สบายน้องอยู่กำลังแบบตั้งสติก่อนแป๊บหนึ่ง
เลี้ยงหมูมานานยัง
มาได้ประมาณสัก20 นาที โชว์ท่านะ นี่ คนนี้ก็ตีรัวมากตึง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 เดี๋ยวนี้ฮอตนั้นเริ่มมีมาลงมาลัยแล้ว แม่ติดมาลัยได้ คนนี้ก็ฮอตแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ